เมื่อวานปุ๊กไม่ได้ลงคลิปนะคะ แต่ว่าปุ๊กอัดเกมนี้ตอนเที่ยงคืน ดังนั้นวันนี้ปุ๊กจะมีคลิปของเมื่อวานแล้วก็วันนี้รวมกันค่ะ challenge ของวันนี้ที่จะเล่นให้ดูนะคะ ก็จะมีของวันที่ 20 นะคะ เมื่อวานแล้วก็ของวันนี้วันที่ 21 ค่ะ นี่ไงยังขึ้นวันที่ 2 อยู่นะคะอ่ะเราได้เล่นเป็น Immorticia นะคะ skill แรกก็คือสร้าง random zombie ที่มีมูลค่า 2 หรือต่ำกว่า skill ที่ 2 นะคะ Evaporate นะคะทำลาย damage plant plant ที่ถูก damage ไปแล้ว แล้วก็จั่วการ์ด1ใบค่ะ skill ที่ 3 Assist Lane นะคะ plant ที่อยู่ground lane damage -1เลือด-1และอันสุดท้าย Witch Familiar นะคะ สร้าง Zombat ค่ะ สร้าง Zombat ที่มี damage 2เลือด1สามารถเล่นในนามได้ด้วย แล้วก็เมื่อมันทำร้าย plant นะคะ ตัวนี้ก็จะจั่วการ์ดให้เรา1ใบค่ะ เอาละวันนี้นะคะ เราจะมีตัวนี้อยู่ในมือด้วย Sneezing Zombie นะคะ plant และ plant hero ไม่สามารถ heal เลือดได้นะคะ และเมื่อเล่นเนี่ย plant ทั้งหมดจะ damage -1เลือด-1ปะไปดูกัน Chompzilla vs Immorticia ค่ะ วันนี้เป็น puzzle mode หรือเปล่า ต้องเล่นให้จบ ใน turn เดียว ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ตัวนี้ damage 4คือตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติตัวนี้ทำร้ายฮีโร่ได้เนี่ย ตัวนี้ก็จะฮิวเลือดให้กับฮีโร่ ดังนั้นเราจะลงตัวนี้ก่อน อาจจะต้องเอามาลงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลบ damage ทุกตัวด้วย โอเค แป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้จะทำให้ ตัวนี้เมื่อเล่นเลนนี้จะฮิวไม่ได้ ส่วนตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเอาลงเนี่ย ตัวนี้ถ้าเกิดทำลาย plant อะไรก็ตามนะคะ Copy ของ plant นั้นก็จะถูกทำลายด้วย อย่างเช่น ตัวนี้มันฆ่าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะตายด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน อันนี้จะ Copy damage อันนี้โจมตี5แล้วนะ5อันนี้2อันนี้5ก็เป็น12งั้น2อันนี้ จะตบตียังไงวะเนี่ย ต้องเลือกอันที่มันมี frenzy ทุกคน เอาตัวนี้อะโอเค ลองดูค่ะ ว่าได้หรือเปล่า5ปั๊บ แล้วก็โจมตี5โอเค ตัวนี้แค่ดัก damage ไว้ค่ะ ตัวนี้มี skill frenzy โจมตีซ้ำไปอีก ตัวนี้2ตัวนี้5เรียบร้อย โอเค puzzle mode นะคะ วันนี้ง่ายๆ และนี่ก็คือ challenge mode ประจำวันที่ 20 เดือน 10 2565 ค่ะ มาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะตีหนึ่งแหละ ต่อกันเลยนะคะ กับของวันที่ 21 เดือน 10 2565 ค่ะ อ่ะ ตอนนี้น่าจะได้เล่นใหม่แล้วนะ กลับไปกลับไปกลับไป <laughs> กลับมาได้เล่นใหม่ต่อเลยค่ะ ของวันที่ 3 นะคะ วันนี้เราได้เล่นเป็น Chompzilla นะคะ challenge ประจำวันที่ 21 เดือน 10 2565 ค่ะ Chompzilla นะคะ skill ประจำตัวแรกก็คือ Holoflora เดี๋ยวนะฉันปิดเสียงทำไมเนี่ย Holoflora นะคะจั่วการ์ด2ใบ skill ที่ 2 นะคะ Geyser heal เลือดฮีโร่แล้วก็ plant ทั้งหมด 4 ค่ะ skill ที่ 3 Scorch Earth นะคะทำให้ซอมบี้ที่อยู่ground lane damage -1เลือด-1และ skill สุดท้าย Devour นะคะทำลายซอมบี้ที่มีเลือดต่ำที่สุดค่ะ วันนี้จะมีตัวนี้อยู่ในมือด้วย Jack O'Lantern นะคะ ตัวนี้มี skill Strike 2 ยิงทะลุซอมบี้ไปโดนซอมบี้ฮีโร่ แล้วก็ทุกครั้งที่มันทำร้ายฮีโร่ได้นะคะ มันก็จะ damage +1ค่ะ มาดูกัน ชอมซิล่า vs Immorticia ค่ะ เริ่มต้นเลือด35 นะคะ แต่ว่าเรามีการปูพื้นนะคะ แล้วก็ตัว Jack O'Lantern มานะคะ โอเค รอบแรกยังไม่ทำอะไร เพราะว่า ตังยังทำอะไรไม่ได้ อ้าวทำไมมันไม่ปลุกเลนนี้ ไม่เข้าใจมัน พื้นตัวนี้นะคะ เป็นพื้นที่ทำให้เราเนี่ยยิง double strike ทุกคน 2ทางนู้นมันต้องเล่น trick card แน่เลย เราวางไว้ ตรงนี้แล้วกัน ถ้าเล่น trick card นะ ตัวนี้ก็จะ damage +1เลือด+1ไม่เล่น trick card เลย แพนกาวเลน damage -1เลือด-1ค่ะ ยิงซ้ายอีกรอบนึงปั๊บ ตัวนี้นะคะ เมื่อ trick turn ตัวนี้จะย้ายเลนค่ะ เดี๋ยวบุ๊กกำลังคิดก่อน ทำลายตัวนี้ อ่ะ รอดูทางนู้นจะเล่นอะไร ไม่เล่น อ่ะแจ็ค พี่แจ็ค พี่แจ็ค ไปตู้โอ้โห เลือดเท่ากันแล้วค่ะ14 14เนี่ยปุ๊กก็รอใช้ไอ้ตัวเนี้ย ไม่ได้ใช้สักทีเลย นี่วางไว้ก่อน อ่ะ โอเค ซอมบี้สร้าง bonus attack ไม่เป็นไร ตัวนี้เราก็จะเลือดเพิ่มค่ะ 3ปั๊บ ติด meter block จั่วการ์ด2ใบค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ รอบหน้าก็ชนะแล้วเนี่ย ทำไมมันง่ายจังเลย ความจริงเล่นตัวนี้ตัวเดียวก็ชนะแล้วนะเนี่ย โอ้โห แล้วสมองเหลือ0ด้วย อย่างนี้เราก็ชนะแล้วค่ะ วางไว้ตรงนี้เลย อ่ะ ยิง5ไป โอ้ยทำไมวันนี้บอทมันอ่อนจัง <laughs> โอเค และนี่ก็คือ Challenge Mode ประจำวันที่ 21 เดือน 10 2565 ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย